เรกิอาจดูเป็นเรื่องไกลตัว หรือพลังงานนี้จะอยู่ในตัวของทุกๆคน เราลองมาฟังคนรุ่นใหม่พูดถึงเรกิไปด้วยกัน และวันนี้เราก็อยู่กับคุณออฟนะคะ วันนี้อยากจะสอบถามว่าเรกิในความเข้าใจของออฟอะค่ะ หมายถึงอะไรคะ
ครับ ตามความเข้าใจของออฟนะครับที่เรียนเรกิหนึ่งมา เราเข้าใจว่าเรกิคือพลังที่อยู่ในจักรวาลอยู่แล้ว แต่แค่ เราดึงพลังตรงนี้มาดูแลตัวเอง มาดูแลความสมดุลของร่างกาย มาปรับความสมดุลของร่างกายของเรา ประโยชน์เกิดที่ตัวเราก่อนแบบนี้ครับซึ่งก็เหมือนการใช้กับ สิ่งที่บางทีบางคนอาจจะมองไม่เห็นหรืออาจจะยังไม่รู้สึกได้อย่างเงี้ยฮะแต่พอได้มาศึกษาหรือมาทำความเข้าใจแล้วจริงๆพลังงานทุกอย่างมันอยู่รอบตัวเราอยู่แล้วหมดเลย
เรกิสอนให้เรากลับมารับรู้พลังชีวิต พลังที่อยู่กับเรามาตลอด